สวัสดีครับผม และนี่คือเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของผม SuperBusS ครับ Number one should be my family and friend, girlfriend too, because my family and my friend, my girlfriend is so important for me. They uh, cheer me up and bring me here. ครับผมแล้วทำไมกูต้องมาพูดภาษาอังกฤษด้วยไม่ใช่อินเตอร์สุด ก็ชิ้นแรกนะครับผมเป็นครอบครัวผมเพื่อนแล้วก็แฟนนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตนะแม่เราพี่เราก็มาถึงจุดนี้ปุ๊บเขาก็ยังให้กำลังใจเราอยู่ ยังตามมา sub ในแพลตฟอร์มที่เรา stream อยู่นะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆแล้วก็เพื่อนผมมันก็คอย support ในทุกๆอย่าง ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้ได้ก็มีเพื่อนอยู่ในนั้นด้วยนะ เกมที่เล่นกันมาก็เพื่อนหมดเลยเพื่อนกับน้องหมดเลย รู้สึกว่าทุกคนมีความพยายามมันเต็มที่มากมันถึงมาจุดๆนี้ได้นะครับผมอยากจะบอกพวกมันว่าก็พยายามมันต่อไปแล้วกันถึงผมแบบว่าไม่ได้แข่งต่อแล้วก็อยากจะให้พวกมันแบบเต็มที่ต่อไป
แล้วคุณแฟนนะครับ
คุณแฟนก็ support ทุกอย่างครับผม support ทุกอย่างเป็นความสบายใจให้กันให้กำลังใจเราก็ขอบคุณมากครับรักนะครับ Number two is my fan club and my viewer that they keep supporting me all the time. So I think they're really important for me. Sorry for I stream a bit late, not that full time. Today, today I will be stream. ชิ้นต่อไปคงเป็นแฟนคลับที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับผม เอาจริงๆนะคือเราทำอาชีพด้านนี้เนาะแล้วเราก็ stream แข่งเกม ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับสนับสนุนนี่เรามาถึงจุดนี้ไม่ได้จริงๆนะสังกัดเรานะซื้อของ support กด sub กดอะไรในทุกๆทางแบบว่าช่วยกันคือแบบสำคัญอะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของผมเลย
มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนคลับหน่อยไหม
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณที่ติดตามผมก็ขอบคุณที่บิดนะครับผมเอ้ย
<laughs> ขอบคุณที่ผิด
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมก็ขอโทษที่บิดบ่อยด้วยเพราะว่าเอาจริงมันก็ธุระส่วนตัวมันก็เยอะอยู่พักนี้เพราะว่าแบบก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆส่วนตัวผมก็พยายามเคลียร์ปัญหาตรงนี้อยู่แล้วก็จะกลับไป stream แบบ full time แบบจริงจังครับผมไม่เป็นสตรีมเมอร์ราชการแล้ว
ทำงานในเวลาราชการนะ
เลิกสี่โมงครับ <laughs> Number three is my pet, dog and cat. These two dog, Kaimuk, Shanom, and two cat, Pang Pang, Pui Pui, that uh, she's coming from Russia. I think they heal my life. They make me happy. ชิ้นต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผมนี่ก็คงเป็นสัตว์เลี้ยงนะสองตัวที่เป็นหมาพันธุ์ English Bulldog นะ ชานมกับไข่มุก แล้วก็แมวอีกสองตัวที่เป็นพันธุ์ British Shorthair ก็คือปังปังกับปุยปุยผมรู้สึกว่าพอมันมีสัตว์เลี้ยงอ่ะมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยอบอุ่นมากขึ้นนะสำหรับบางคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงนะครับผมรู้สึกว่าแบบเอออยู่ด้วยแล้วเหมือนแบบว่ามีสมาชิกในครอบครัวสมาชิกเพื่อนเพิ่มมาอีกอ่ะคือถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกเศร้าเสียใจอะไรเงี้ยพวกนี้มันสัมผัสได้นะถึงไอชานมกับไข่มุกมันจะไม่ค่อยสัมผัสได้ก็เถอะ
ไหนชานมกับไข่มุกอายุประมาณเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้น่าจะประมาณขวบกว่าๆแล้วตัวเบ้อเร่อเลยตอนนี้ปีนโต๊ะคอมอะไรวุ่นวายหมดที่ไม่เห็นชานมไข่มุกใน stream เพราะว่าต้องกลับไปอยู่บ้านจริงๆเพราะว่ามันแทะทุกอย่างเก้าอี้คอมนี่มันล่อลอกมาเหลือแต่โฟมอะคอมนี่มันปีนขึ้นมาเหยียบคีย์บอร์ดเล่นผมงงเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วได้กลับไปหาชานมไข่มุกมั้งไหม
กลับไปหาตัวใหญ่มากแล้วตอนนี้คือประมาณยี่สิบกว่าโลแล้วอะตัวบ้าเอกอะอ่ะขึ้นรูปขึ้นรูปเลยปีนอยู่บนโต๊ะคอมไงไข่มุกก็
อืม
แล้วก็แมวอีกสองตัวก็เป็นปัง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 นี่ก็เป็นแมวตัวแรกของผมเลยตอนนี้สองขวบกว่าแล้วกำลังหาเมียให้มันอยู่ไอ้ลำน้องเล็กสุดในทีมนะก็มาอยู่ด้วยก็ไอ้ลำก็มีแมวตัวหนึ่งเป็น Scottish Fold ตัวผู้ทำหมันมาแล้วชื่อวาโลแต่คือไอ้ปังปังก็อยู่บ้านนะปกติอยู่ตัวเดียวตอนนี้มีไอ้วาโลมาอยู่ด้วยสับสนทั้งเพศมั้งตอนนี้ ตูดไอ้วาโลทั้งวันงงมากตอนนี้ผอมก็หล่องเลยบ้าผู้ชายสุดๆข้าวคือไม่กินเลยแบบตามหาแมวตัวผู้ทั้งวันกูงงมากเลยไอ้ปังปังก็ตัวผู้นะ ส่วนน้องปุยปุยกำลังจะมาครับน้องปุยปุยสมาชิกใหม่เป็นแมวพันธุ์
ไง
British Shorthair สีแบบ Black Golden เป็นแบบสีขาวๆมีด่างๆดำๆนิดๆตาสีฟ้าใช่ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทประมาณเจ็ดหมื่นบาท
แล้วปังปังเท่าไหร่ครับ
บาง สามแสน <laughs> Uh, next, number four, my phone. Yeah, I use the telephone using Facebook, Instagram, and just like you chat to your family and your friend, your girlfriend, yeah. ชิ้นต่อไปก็คงเป็นโทรศัพท์ของผมนะ เอาจริงมันทำให้คนเราใกล้กันมากขึ้นสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันอย่างผมนี่ต้องมาทำงานที่กรุงเทพอย่างเงี้ยมีธุระก็แบบว่าติดต่อทางโทรศัพท์ได้ไม่ว่าจะคุยกับลูกค้าคุยกับพ่อแม่คุยกับพี่ชายคุยกับแฟนก็คือใช้โทรศัพท์เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้โทรศัพท์สำคัญจริงๆในการดำรงชีวิตประจำวันไอ้ตาลเนี้ยตื่นเช้ามาสไลด์โทรศัพท์แล้วส่วนผมนี่คือตื่นเช้ามาผมทำบุญตักบาตรก่อน
ดูอะไร พี่ตาลไถไถดูเลย
ซูมด้วยผู้หญิงในไอจีที่มันฟอลไว้ก็ระวังนะครับผมอย่าอย่าโพสต์รูปแบบว่าโป๊เปลือยมากเกินไปนะไม่ดีไม่ดีเพื่อนผมซูมหมดผมมีหลักฐานหาว่าพูดเพราะอย่างนี้ผมมีหลักฐานส่งรูปให้เลยตอนมันซูมอยู่ไง Uh, next number five my computer. So I need it to playing the game and streaming.
เดซอ
Yeah, that's all. Next, number six, right? Uh, my car กระบะแดง
เดี๋ยวนี้
<laughs> Yeah, my car. So my second work is chauffeur, Grab car. I need to drive to here for doing my work, and I need to go and pick my girlfriend up and bring her home. ชิ้นต่อไปก็รถของผมบ่าแดงครับบ่าแดง
แต่ที่ขึ้นข้างหลังก็ไม่ใช่บะแดงนะ
เฮ้ยบ่าแดงบ่าแดง คือบ่าแดงไหมครับผมรถก็สามารถพาเราไปได้ทุกที่ ถ้าเรามีเงินเติมน้ำมันหรือชาร์จไฟฟ้านะครับ
กระบะแดงชาร์จไฟฟ้าแล้วเหรอ
ฮะมันมันมันก็เดี๋ยวนี้เขามีใหม่มาใหม่หมดแล้ว
อ๋อ
นะเราต้องรักโลกรถนี่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตนะเพราะว่าเนี่ยที่ผมขับมาถ่ายงานน่ะพาเพื่อนผมมาด้วยเนี่ยก็ต้องใช้รถ
อืม
เราเดินทางไปไหนเราก็ต้องใช้อ่ะ
อันไหนไหนรีวิวกระบะแดงหน่อยแบบว่าได้มายังไงหรือว่าแบบ
ได้มายังไงเหรอก็ซื้อครับผมซื้อคงคงไม่มีใครให้มา
อืม <laughs> วิ่งไปไหนไกลสุดครับ
<laughs> วิ่งไปไหนใกล้สุดม่อนแจ่มม่อนแจ่มภาคเหนือ
ยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โห ก็ขับแหละ ขับขับขึ้นขึ้นดอยไป อ่า last one is my Buddha. Yeah, Buddha. Because I wearing everywhere every day. Yeah, this one my Buddha. This one like hundred K or something. hundred K. Thousand baht like like this. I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  don't know what what he's doing. <laughs> ชิ้นสุดท้ายก็น่าจะเป็นสร้อยพระผมนะนี่ครับผมก็คือผมก็ใส่ไปทุกที่นะมันก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยนะคือพี่ผมให้มาเพราะว่าอยากให้ผมแขวนไว้อะไรเงี้ยความเชื่อของคนไทยก็ช่วยแบบปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็แพงพอสมควรองค์นี้
เท่าไหร่ครับ
พี่บอกประมาณหนึ่งแสนบาทนั่ง
แค่พระหรือสร้อยด้วยมันยังไงนะมันแพง
อ๋อไม่ไม่รวมสร้อย
อ๋อไม่รู้สร้อย
สร้อยใช่พระอย่างเดียวนั่งนั่งนั่งอย่างเงี้ย หนึ่งแสนพระหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ
แล้วพอรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงดัง
เขาเป็นอาจารย์ของตีใหญ่อาจารย์ของตีใหญ่ที่เป็นโจรดังมากในไทยกูงงเหมือนกัน
โจร
พี่ให้กูมาแขวนนี่น่าจะให้กูเป็นโจรเหมือนกันแขวนตั้งแต่แบบสิบห้ามั้งตอนนี้ก็ยี่สิบหกขวบแล้วก็แขวนบ้างไม่แขวนบ้างลืมบ้างหายบ้างอะไร
ไม่เคยหาย
ครับผมและนี่ก็คือเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของพวกผมสองคนครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปเรานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube FULL SENSE แล้วก็กดติดตามในช่องติดตามต่างๆด้วยก็คือไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไอ จี TikTok อะไรของพวกเรานะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ